เพชรพารวยสวัสดีปีใหม่สู่ผู้สู่คนกับผม เมื่อนี้กับวันจันทร์ที่ สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่ขอนแก่น งวดสุดท้ายของปีหกเจ็ดกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดลาวพัฒนาของ ปู่ขอนแก่นนั่น จับคู่บ่เขาแต่เลขวิ่งเขาตัวเน้นเขาตัวเด่นอยู่พี่น้องเด้อ สายวิ่งถ้าเขาลูดเอานี่ก็ได้คือพี่น้องเนาะลูดแปดนี่เพราะว่าปูเน้นแปด ล่องเก่าเข่าที่แปดเข่าตัวเน้นเข่าตัวเด่น จับคู่นี่ก็คือ ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะมีแต่แปดสี่เลขออกแปดหกเนาะพี่น้องเนาะ เลขออกแปดหกนี่ เมื่อมันสูงมันออกหกหกเจ็ดนี่ ล่างนี่แปดหก เลขวิ่งเข่าที่แปดเข่าตัวเน้น จับคู่บ่เข่า เอามาตามกันต่อมาแรกนี่ สองทุ่มครึ่ง ปู่ขอนแก่น เอาแจ้งข่าว เอฟ ซี แจ้งข่าว เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี อัน เมื่อวานนี่ลงอัน เบียดแก่กับอัน เหรียญหอยรถ ปูศิลาเนาะพี่น้อง ที่แอดลงไปเมื่อวานนี่มันเหลืออยู่มีอยู่สามสามเหรียญนี่ ที่หอยรถหอยหน้าบ้านนี่ เมื่อแต่ได้พี่น้องได้เมื่อละเพิ่นสร้างมาเมื่อละเพิ่นสร้างเอาเมื่อละ เพิ่นเอาเมื่อละได้พี่น้องได้มีสามเหรียญเมื่อละนะ เห็นบ่ ปู่ศิลานี่เพราะว่าแอดเอามาจากวัดปู่ศิลาโดยตรงเลยเพราะว่าไปสองเที่ยว ไปสองเที่ยวไปเอามาสองเที่ยวละ ไปบูชามาเมื่อได้พี่น้องเด้อ แจ้งข่าว เอฟ ซี บ่ต้องทักมา กับเบียร์แจ้ พี่น้องเฮาบ่ต้องทักมา นี่ แล้วลงไปหมู่บ้านนี่ เพราะว่ามันหมดละ มีอยู่สามเหรียญหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งข่าว เอฟ ซี บอกข่าวกัน เดี๋ยวอีทักมาว่าอยากได้หมดแล้ว วันจันทร์ วันจันทร์ที่เอ้ยวันจันทร์ที่สามสิบ ธันวา หกเจ็ด งวดสุดท้ายของปีหกเจ็ดเนาะพี่น้อง ก็สิไปเริ่มใหม่พอวันที่หนึ่งละคันเพิ่นบ่หยุด คันเพิ่นบ่หยุดปีใหม่ ปู่ขอนแก่น วิน สาม สี่ หก เจ็ด แปด หกกับเจ็ดก็คือคิดว่ามากกันเนาะพี่น้อง คือว่ามากกันที่ หกเจ็ดแปดหก ตามสูตรเนาะพี่น้องมันได้ตัวเก่าตัวเดิมตามสูตรของปูแล้วเนาะ วิ่งบนล่าง สาม สี่ วันมื่อหนึ่งเก้ากับแปด เข้าที่แปด ปูเน้นที่สาม ปูเน้นสามได้พี่น้องได้อ มักมาพี่น้อง สาม สายวิ่งสายหลุดก็ได้ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สามหก สามเจ็ด สามแปด ส่วนเลขสามตัวเนาะพี่น้องเลขสามตัว เก้า สาม หก ศูนย์ สี่ แปด ปูขายมาสองคู่คือเก่าเลขสามตัว ส่วนตัวเน้นขึ้นเน้นคือสามหก กับสี่แปด ที่ปูเน้นให้ เน้นติดสามติดสี่แหละพี่น้อง เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อลาวพัฒนาปู่ขอนแก่นเมื่อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง เลขวิ่งกับสามกับสี่หกเจ็ดแปดนี่ เมื่อกี้มามากันเนาะพี่น้องเนาะหกเจ็ดกับหกแปดแปดหกนี่ บนล่างปูให้วิ่งสามกับสี่เน้นสามล่องสี่ จับคู่นี่ก็หลักสี่นี่ก็มีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ถ้าหลักสามกับสามหกสามเจ็ดสามแปด เลขสามตัวเลยเก้าสามหกศูนย์ สี่แปดปูเน้นให้สี่แปดกับสามหกเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดห่อไปพิจารณาเบิ่งมามักเข้ากระพาน กราบขอบพระคุณปู่ขอนแก่นหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมาน ก่อนปีใหม่นี่มันมันเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม